หลายคนโฟกัสการโหวตนะครับวันที่ สิบสาม กรกฎาคมว่าเราจะได้ว่าที่นายกคนใหม่คนที่ สามสิบ เนี่ยเป็นใครนะฮะประเด็นนี้เนี่ยต้องวิเคราะห์กันก็คือเราเอ่อเนื่องจากว่า เอ่อทางพรรค ที่ เอ็ม โอ ยู กันทั้งหมด แปด พรรคเนี่ยจำเป็นที่จะต้องได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของทั้งสภาบนสภาล่างคือ สามร้อยเจ็ดสิบหก คือทางฝั่งว่าที่พรรคอันดับหนึ่งพรรคอันดับหนึ่งเนี่ยที่มีคุณพิธาจะเป็นว่าที่นายกเนี่ยก็คาดการณ์ว่าเขาก็ค่อนข้างเชื่อมั่นว่าจะได้เสียงที่เพียงพอจากสวแต่ว่าเมื่อมองจากในกลุ่มของนักวิเคราะห์แล้วก็นักวิชาการที่วิเคราะห์การเมืองมาเนี่ยก็อาจจะตั้งข้อสงสัยเพราะว่าเราก็เห็นสื่ออีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าทางฝั่งสวอาจจะไม่ได้พร้อมโหวตให้กับ คุณพิธาก็ได้ในมุมนี้ก็ต้องมาดูกันครับว่าการโหวตครั้งนี้จะสามารถผ่านได้หรือไม่ซึ่งในสภาแล้วในเรื่องของการโหวตนายกนั้นไม่มีจำกัดเรื่องจำนวนครั้งนะจะโหวตเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าสื่อก็มีการถามนะครับไปที่ประธานสภาคือคุณวันมูฮัมหมัดนอมทาว่าถ้าสมมติมีการโหวตจริง จะให้โอกาสในการโหวตประมาณกี่ครั้งซึ่งคุณวันมูฮัมหมัดนอมทาเองแกก็ บอกมาว่าอย่างน้อยสองครั้งแต่คำว่าสองครั้งในที่นี้ก็ไม่ได้หมายความว่าพอสองครั้งไปเสร็จปุ๊บสมมุติว่าคุณพิธาได้เสียงสนับสนุนไม่เพียงพอแล้วจะเปลี่ยนตัวไปโหวตนายกให้คนอื่นแกก็บอกว่าก็เป็นหน้าที่ของพรรคร่วมแปดพรรคในการเข้ามาคุยกันสมมุติว่าวันที่สิบสามเนี่ย โหวตไม่ได้เรายังไม่รู้ตัวว่านายกคนต่อไปคือใคร ตั้งแต่วันที่สิบสามถึงวันที่สิบแปดจะเกิด uncertainty หรือว่าสูญญากาศขึ้นอีกรอบหนึ่งว่าตลาดก็จะไม่รู้ว่า รอบที่สองจะโหวตคุณพิธาอีกรอบหนึ่งไหมหรือจะเปลี่ยนตัวคนโหวตหรือจะเป็นยังไงแล้วจะรวมเสียงข้างมากได้หรือเปล่าเมื่อเป็นเหตุเป็นอย่างนี้ผมคิดว่าตลาดหุ้นในช่วงนับจากตรงนี้ไปเนี่ยผมคิดว่ายังมีความผันผวนอยู่ ความผันผวนนั้นไม่ได้เกิดจากว่ากลัวว่าใครจะเป็นนายกหรือว่าให้กลัวว่านโยบายจะไม่ขับเคลื่อนแต่มันเป็นเรื่องของกลัวความไม่แน่นอนเพราะมันยังออกได้หลายหน้าอยู่เพราะฉะนั้นนักลงทุนที่เป็นสายเก็งกำไรก็อาจจะจับจังหวะช่วงนี้ระมัดระวังและเฝ้ารอไปก่อนแล้วหลังจากนั้นเมื่อมีการยืนยันกันอย่างชัดเจนแล้วว่าใครที่ได้เสียงข้างมากและเป็นนายกคนที่สามสิบผมคิดว่าเมื่อนั้นตลาดหุ้นไทยก็อาจจะมีโอกาสให้เราได้ลงทุนกันครับ จริงๆแล้วความไม่แน่นอนในเรื่องของเกมการเมืองณตอนนี้เนี่ยมีผลต่อเซ็ตมากขนาดไหนผมคิดว่ามันเห็นได้ชัดหลังจากที่เรามีการเลือกตั้งวันที่สิบสี่พฤษภาที่ผ่านมาซึ่งเซ็ตเนี่ยอยู่ในขาลงมาตลอดนะครับถึงแม้ว่าจะมีการ rebound ก็ไม่สามารถทำจุดสูงสุดใหม่ได้แล้วการลงมาต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยก็เป็นสัญญาณเตือนซึ่งมาพร้อมๆกับการที่นักลงทุนต่างชาติเนี่ยขายตั้งแต่ต้นปีมาแล้ว หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านการขายแบบนี้ต้องบอกว่าเมื่อกางดูทุกตลาดหุ้นในเอเชีย หุ้นไทยเป็นหุ้นที่เขาขายสุทธิมากที่สุดรองจากจีนด้วยซ้ำไปทั้งๆที่ขนาดตลาดเราเล็กกว่ามาก ซึ่งมันหาเหตุผลอื่นอธิบายไม่เจอจริงๆ นอกจากว่าต่างชาติเองก็เฝ้ารอและติดตาม และขอลดความเสี่ยงรอดูสถานการณ์การ นั้นเมื่อสถานการณ์การเมืองคลี่คลายขอให้ได้มีการจัดตั้งรัฐบาล ขอเห็นหน้ารัฐมนตรีว่าเป็นใคร แล้วสามารถที่จะผ่านงบประมาณของปี สองพันยี่สิบสี่ ได้ เห็นว่าจะมีมาตรการกระตุ้นอะไรมาก ผมเชื่อมั่นว่าเศรษฐกิจไทยเราจะฟื้นได้ และหุ้นไทยจะมีอนาคตได้ แต่เพียงแต่ตอนนี้มันคือเป็นเรื่องของความไม่มั่นใจและความไม่แน่นอน การเมืองเนี่ยมันแบ่งออกเป็นสองฝั่งก็คือเกมในนอกสภาเนี่ยมันจบแล้วตั้งแต่การเลือกตั้ง แต่เราเห็นการต่อรองของเรื่องประธานสภาที่ผ่านมาระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลเนี่ยมันก็ชัดเจนว่าเกมในสภามันเป็นเกมอีกแบบนึง เนี่ยหลังจากไอการโหวตนายกเนี่ยมันก็เป็นเกมในสภาซึ่งจะมีผลกระทบต่อความรู้สึกนึกคิดของคนที่อยู่นอกสภาด้วย สิ่งที่ผมคิดว่าเป็น worst case scenario ที่ทำให้ทุกคนกังวลกันอยู่ตอนนี้คือ สมมุติว่าประชาชนไม่พอใจในการประชุมครั้งนั้น ไม่พอใจผลโหวตจะมีการออกมาที่ถนนกันอีกหรือเปล่า อันเนี้ยมันถูกพูดถึงกันมาบ้างประปรายแล้ว ซึ่งเป็นภาพที่ตัวผมเองก็ไม่คิดแล้วก็ไม่อยากให้เกิดมากที่สุด อันนี้คือภาพ scenario นะครับว่าในสภากับนอกสภาจะเกิดอะไรขึ้น คราวนี้ในแง่ของทีม investment ของ FINNOMENA เราเองเนี่ยการเมืองสุดท้ายเรามองว่ายังไงก็ผ่านไป สุดท้ายเราเห็นการขับเคลื่อนแล้วก็การเปลี่ยนแปลงมาตลอด เราเชื่อว่า ประเทศไทยเราลู่สู่การเปลี่ยนแปลงที่อนาคตที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นการปรับฐานใดๆที่เกิดขึ้น ถ้าเป็นเพราะเรื่องการเมืองนั้น น่าจะเป็นโอกาสในการลงทุน โดยถ้าดูจากกราฟของตัว Set Index เนี่ย เราพบว่าแนวรับที่สำคัญคืออยู่แถวๆประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จุด ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ จุด ซึ่งเหมือนเหมือนจะทดสอบไปแล้วด้วยในช่วงที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเรามองว่าตรงจุดเนี้ย ถ้า Set Index ไม่หลุดจากระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ลงมา เราคิดว่าขาขึ้นหรือ upside อย่างน้อยๆ ความหวัง หนึ่งพันหกร้อย ภายในไตรมาสสาม หรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ภายในไตรมาสสี่เนี่ย เรายังคิดว่ามีอยู่ แต่ถ้าสถานการณ์ลุกลามแล้ว Set Index เริ่มมองว่ามันไม่เป็นใจและมีแรงเทขายจากต่างชาติด้วย แล้วหลุด หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ด้วย ผมคิดว่าอันนั้นน่ะใครที่ลงทุนในหุ้นไทยอยู่อาจจะต้องระมัดระวังว่า การปรับฐานอาจจะไม่จบเพียงเท่านั้นครับผม ผมชวนมองในแง่ดีว่า สุดท้ายไม่ว่ารัฐบาลใครจะมาก็แล้วแต่ ทุกรัฐบาลเจตนาตั้งใจจะทำให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นโยบายทุกอย่างที่เขาทำก็เพื่อให้ประเทศไทยก้าวข้าม แล้วก็มีการเติบโตเพื่อแข่งขันในเวทีโลกได้นั้นระยะสั้นไม่ว่าใครจะเป็นรัฐบาลจำเป็นที่จะต้องมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้น เพราะว่าถ้าไม่ทำนะ คนไทยที่เหนื่อยมาตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงตอนนี้เนี่ยโดยเฉพาะผมไปเดินตามตลาด เราไปใช้ชีวิตจริงในโลกเศรษฐกิจจริงเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่ามันไม่ได้คึกคักเท่าเดิม มันมีคนที่ลำบากและเดือดร้อนจากเศรษฐกิจที่มันเป็นแบบนี้อยู่ ถ้ารัฐบาลเข้ามาแต่ยังเห็นกันแต่เรื่องการปันส่วนผลประโยชน์การแชร์ผลประโยชน์ร่วมกันแล้วต่อรองเป็นเกมการเมืองคนที่เดือดร้อนคือประชาชน แล้วอย่าลืมนะว่าอำนาจมันอยู่ในมือประชาชน นั้นถ้าเขาทำให้ประชาชนไม่พอใจมันก็แปลว่าอำนาจที่เขามีอยู่ก็อาจจะถูกสั่นคลอนได้ นั้นไม่ว่ารัฐบาลไหนจำเป็นที่จะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นเศรษฐกิจทำยังไงได้ก็มาตรการช่วยเหลือและมาตรการเยียวยาเพื่อทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะการบริโภคภายในประเทศนั้นกลับมาเนี่ยผมคิดว่าไม่ว่ารัฐบาลไหนเนี่ยจำเป็นที่จะต้องทำเมื่อมองจากจุดนี้เนี่ยมันแปลว่าการลงทุนในหุ้นไทยโดยที่ถ้ามองว่าหุ้นกลุ่มไหนจะได้ประโยชน์หลังจากที่เราผ่านเรื่องนี้ไปได้ผมคิดว่าหุ้นกลุ่มค้าปลีกหุ้นกลุ่มอุปโภคบริโภคหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการกระตุ้นการลงทุนแล้วก็การบริโภคภายในประเทศเนี่ยหุ้นพวกนี้ที่มีการปรับฐานตั้งแต่ต้นปีจะมีความน่าสนใจมากขึ้นอันนี้เป็นกลุ่มหนึ่งนะครับกับกลุ่มที่สองผมคิดว่าเราเริ่มเห็นแล้วว่าประเทศจีนเปิดประเทศเนี่ยนักท่องเที่ยวเริ่มค่อยๆขยับเข้าไทยเนี่ยจะแตะแถวๆประมาณ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ล้านคนอาจจะเผลอๆสามสิบ ล้านคนซึ่งมันแปลว่ามันเลยครึ่งทางของตอนก่อนโควิดมาแล้วนั้นภาคการท่องเที่ยวก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่มันจะเสริมสร้าง sentiment กับตลาดหุ้นไทยได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะนั้นอย่าหมดหวังผมคิดว่ามันมีโอกาสอยู่ใครที่มี time frame ในการลงทุนในระยะยาวได้ใช้จังหวะโอกาสความผันผวนเนี่ยในการทยอยสะสมลงทุน เพราะว่าถ้าคุณมีแต่ time frame ระยะสั้นบอกให้มองแต่ความผันผวนเข้าไปตอนนี้แน่นอนว่าถ้าบอกว่าให้อีก สองสาม เดือนข้างหน้ามันมีโอกาสเจ็บไหมมันมีโอกาสเจ็บแน่นอนถ้าเอาคำออกมามันยังมีความไม่แน่นอนอยู่สูง คำแนะนำสำหรับนักลงทุนในตอนนี้ผมคิดว่า มันชัดเจนนะครับว่าในช่วงสิบปีที่ผ่านมาตลาดหุ้นไทยเป็นตลาดที่ให้ผลตอบแทนอาจจะน้อยที่สุดในภูมิภาคหรืออาจจะน้อยที่สุดทั้งโลกด้วยซ้ำไปปีนี้ตลาดหุ้นไทยลบมาแล้วประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตลาดที่ underperform ที่สุดเหมือนกัน มันอาจจะมีแสงสว่างอยู่ข้างหน้า แต่ว่าผมก็แน่ใจว่ามันถึงเราจะพยายามมองโลกในแง่ดีแต่เราก็ต้องยอมรับว่าในเรื่องของ competitiveness หรือความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยนั้นเรามีหุ้นเทคโนโลยีหรือหุ้นที่เติบโตกับไปกับล้อกับเทคโนโลยีเนี่ยน้อยเกินไป นั้นโอกาสการลงทุนมันอาจจะอยู่ที่อื่นด้วยที่ไม่ใช่หุ้นไทยอย่างเดียวเพราะนั้นหลักการในการกระจายความเสี่ยงและลงทุนไปในกิจการที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องล้อไปกับนวัตกรรมแล้วล้อไปกับเมกะเทรนด์ของโลกเนี่ยในการกระจายความเสี่ยงนั้นผมคิดว่าเป็นประโยชน์แล้วก็จะทำให้เราสามารถที่จะสร้างพอร์ตเพื่อเกษียณหรือเป้าหมายอะไรก็แล้วแต่ที่คุณวางไว้เนี่ยได้ในระยะยาว ที่สำคัญคือใครที่เพิ่งเข้ามาลงทุนณตอนนี้อาจจะบอกให้มอง time frame แบบหกเดือนข้างหน้าหนึ่งปีข้างหน้าซื้อเป็นกองกองซื้อหุ้นเป็นตัวตัวผมคิดว่าถึงเวลาที่ต้องจัดพอร์ตการลงทุนจริงๆจังแล้วขยาย time frame การลงทุนไปห้าปีสิบปีเราลงทุนเพื่อให้เราในอนาคตสบายไม่ใช่ให้เราดีใจแล้วโพสต์แค่ Facebook วันนี้ว่าได้กำไรแค่นั้นไม่พอที่เราจะเกษียณแล้วยังมีความสุขขอให้ทุกคนอดทนครับ